กระผมนายวัชระเพชรทอง อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ ในวันนี้ขออนุญาตแถลงข่าว ร่วมกับพันตำรวจเอกสุรโชค เจษฎาเดช ประธานมูลนิธิป้องกันต่อต้านอาชญากรรมและยาเสพติดแห่งประเทศไทย หรือที่พี่น้องประชาชนรู้จักกันในนามสารวัตรแรมโบ้ ผมและท่านแรมโบ้ นะครับจะร่วมกันแถลงข่าวกรณี จีนสีเทา เนื่องจากมีการโอนสัญชาติ จากสัญชาติจีน มาเป็นสัญชาติไทย เป็นจำนวนมาก และก่อให้เกิดปัญหา อาชญากรรม ยาเสพติดและเป็นภัยร้ายแรงต่อความมั่นคงของประเทศ ท่านสารวัตรแรมโบ้ซึ่งได้ต่อต้านยาเสพติด มาตั้งแต่ สามสิบ ปีที่แล้ว และเป็นตำรวจน้ำดีเป็นตำรวจฝ่ายธรรมะ ที่ต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด วันนี้เป็นประธาน มูลนิธิป้องกันต่อต้านอาชญากรรมและยาเสพติดแห่งประเทศไทย จึงจะมายื่นหนังสือถึงท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ผ่านกระผมนายวัชระเพชรทองซึ่งเป็นผู้แทนนอกสภา เพื่อที่จะ นำเรียนท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสองเรื่องด้วยกันคือเรื่องแรก ขอให้ทบทวนมาตรการการโอนสัญชาติไทยให้กับคนจีนและคนต่างชาติทุกๆคนโดยเข้มงวดรัดกุม และเรื่องที่สอง ขอให้จัดชุดตรวจค้นจับกุมแก๊งคนจีนข้ามชาติทำผิดกฎหมายและเร่งออกกฎหมายยึดทรัพย์คนจีนสีเทา ซึ่งรายละเอียดทั้งสองประการนี้ ท่านสารวัตรแรมโบ้จะเป็นคนแถลงและเมื่อแถลงเสร็จแล้วจะไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบรัฐบาลต่อไปขอเชิญท่านสารวัตรแรมโบ้ซึ่งวันนี้เดินทางมาจากปากช่องครับ
สื่อมวลชนเป็นที่รักยิ่งนะครับ ปัญหาที่เราได้ประสบอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านได้ทราบแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เมื่อ สามสิบกว่าปีก่อนเนี่ยผมเคยลุกออกมาบอกปัญหาเรื่องยาเสพติดตอนนั้นยัง ไม่มีใครฟังนะครับ ผมทำมา สามสิบ ปี จนกระทั่งปัจจุบันท่านคงเห็นนะครับว่าปัญหาที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง เนื่องจากการทำงานในเรื่องของการสืบสวนป้องกันปราบปรามคดีใหญ่ๆเนี่ยผมทำมาโดยตลอดในกองปราบไปอยู่ที่ไหน ผมมีผลงานมาตลอด วันนี้ผมก็เลยออกมา มาบอกประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่าทั้งท่านสสวัชระว่า วันนี้
อดีตสสครับ
อดีตสส เรากำลังจะโดนคนจีนนะครับ และคนต่างด้าวเนี่ยต่างชาติเนี่ยที่เข้ามา โดยผิดกฎหมายนะครับ โดยผิดกฎหมาย และโดยวิธีการปลอมแปลงสัญชาติเข้ามานะครับ จะยึดประเทศ จะยึดแผ่นดินนั้นเป็นที่รักของเราเนี่ยทุกตารางนิ้วเนี่ย ไปให้เขา แล้วโดยเฉพาะสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ มันไปเสร็จไม่ได้นะครับวันนี้บรรพบุรุษของเราตั้งแต่สมัยสุโขทัย อยุธยากรุงธนบุรีรัตนโกสินทร์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากท่านได้รวบรวมแผ่นดินไว้นะครับ ใครๆก็อยากมาได้สุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับ เป็นที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวเรามีทุกอย่างพร้อมแต่วันนี้นะครับ เราเห็นไหมครับว่าบางตึกบางที่เนี่ยกลายเป็นดินแดนของประเทศนั้นไปเลยนะครับอย่างบางบางส่วนเนี่ยตึกทั้งตึกกลายเป็นของคนจีนหมดเต็มไปหมดเลยนะครับ ถามว่ามาได้ยังไงนี่แหละครับคือถามว่ามาได้ไงคือวันนี้นะครับผมจะมาบอกท่านแล้วผมบอกพี่น้องสื่อมวลชนว่าวันนี้นะครับ ท่านอย่าประมาทนะครับท่านอย่าประมาทนะครับแผ่นดินของท่านทุกตารางนิ้วเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดไปได้หมด นะครับถ้าผมเห็นที่ผ่านมานะครับผมคงฝากไว้กับท่านผู้แทนด้วยว่ากฎหมายแต่ละฉบับที่ออกมาเนี่ยวันนี้น่ากลัวมากนะครับเราอย่าให้ต่างคนต่างด้าวมายึดแผ่นดินเรา การแปลงสัญชาติที่ผ่านมาที่เราเห็นนะครับที่มีข่าวเมื่อกี้ท่าน วัชระพูดแล้วนะครับว่าการโอนการแปลงสัญชาติเนี่ย ทำไมมันเร็วแต่ทำไม โค้ชเชได้มาช้ายากยากมากช้ามากทำชื่อเสียงกับประเทศชาติกระฉ่อนเรื่องเทควันโดเหรียญทองประเทศไทยนะครับแล้วมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้ ผมอยากให้ ให้ตอบนะครับตอบว่าทำไมวิธีการอย่างนี้ผมคิดว่าเราต้องมาสังคายนาใหม่ในเรื่องแรกก็คือว่าการแปลงสัญชาติเนี่ยจะต้องโปร่งใสและให้ยุ่งยากนะครับแล้วเขาเข้ามาเนี่ยคนที่เข้ามาแต่ละคนต้องสืบสอบประวัติของเขาว่าเขาค้ายาติดไหมเขาเป็นนักการพนันไหมมีบ่อนการพนันไหมค้าประเวณีไหมแต่ปรากฏว่ามันออกมาที่เราเห็นอยู่นี่คือความผิดพลาดที่ผ่านมา ข้อแรกนะครับ ถ้าทำตัวนี้ได้เนี่ยหนึ่งคุณได้ยาก แต่คุณจะโดนสอนสัญชาติโดยง่ายอย่างกรณีอย่างนี้ปุ๊บเราถอนเลยยึดทรัพย์เขาทั้งหมดนะครับยึดทรัพย์สินต้องมีข้อตกลงนะครับยึดทรัพย์สินทั้งหมดตกเป็นของแผ่นดินทั้งหมด แล้วเวลาแปลงสัญชาติมาแล้วเนี่ยเอาปืนมาไล่ยิงชาวบ้านมายึดปืนยึดเอกสารแล้วก็ ยึดทรัพย์สินทั้งหมดข้อที่สองนะครับข้อที่สองผมจะฝากถึง ท่านรัฐบาลประยุทธ์นะครับโดยผมจะไปกับท่าน วัชระเพชรทองนะครับก็คือจัดชุดนะครับจัดชุดบุก จับกุมแก๊งมังกรจีนข้ามชาติทำผิดกฎหมายนะครับแบบแบบล้างทั้งแผ่นดินเลยครับแบบล้างทั้งแผ่นดินเลยครับว่าวันนี้เยอะมากนะครับเยอะมากผมมั่นใจนะครับว่า ห้างสรรพสินค้าในตลาดหุ้น ทุกจุดทุกอะไรในรัฐบาลก็มีคนจีนหลุดเข้าไป จากการทำบัตรประชาชนปลอม จากการสวมบัตรประชาชนคนตายจากภาคเหนือแล้วมีเจ้าหน้าที่ของรัฐ บางส่วนให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือ มีการโอนย้ายเข้ามาในกรุงเทพย้ายไปย้ายมาบางทีเป็นสิบครั้ง แล้วก็ปัจจุบันหลอกเอาคนจีนที่เป็นคนดีๆเนี่ย มาร่วมลงทุนด้วยในเมืองไทย แล้วก็ต้มตุ๋นเขาแล้วก็ไล่เขาออกไปนะครับออกไปบางคนก็อ้างอ้างว่าตัวเองสนิทกับข้างบนติด แล้วสิ่งที่ผมบอกผมเคยพูดไปแล้วว่าปัญหายาเสพติดมันจะร้ายแรงมันก็ร้ายแรงจริงแต่วันนี้ปัญหานี้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะครับเพราะยาเสพติดก็มาจากพวกนี้นะครับผมคงมีแค่นี้ครับยังไงผมฝากด้วยนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดไว้อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วย กระจายให้พี่น้องประชาชนเราทราบและตื่นตัวแล้วก็มีการแจ้งข่าวเข้ามาให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทรวงมหาดไทยกรมการปกครอง และกระทรวงยุติธรรมช่วยกันครับทั้งสองมีอะไรนะ